ครับผมก็มาถึงที่หมาย แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่เป็นลานที่บ่าวต้องสิ ทำการปักนกเนาะพี่น้อง อ่า ข้างหน้าเฮานี่สิเป็น ตีนป่านะครับเนาะอ่า บอกง่ายๆคือ เป็น ต้นยางเนาะครับเนาะตีนป่ายางเนาะครับเนาะนี่ครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นลานพอดีเนาะครับเนาะ เหมาะสำหรับการปักนกดินพี่น้อง นะครับ ขี่ตะเวนก็กำลังขึ้นเนาะครับเนาะ อ่าการอ่านทิศทางทางของบ่าวต้องก็คิดว่า นกสิออกมาจากดอน ป่ายางเนาะครับเนาะ ป่ายางใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า จั่งใดก็มารอลุ้นรอชมนำบ่าวต้องเนาะพี่น้อง อ่าท้องฟ้าก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่นิดหน่อยเนาะครับเนาะ นะครับ บรรยากาศโดยรวมพี่น้อง นะ นะครับ จั่งใดก็มารอลุ้นรอชมนำบ่าวต้องว่าสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจุดนี้คือจุดที่บ่าวต้องสิปักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยผลเสียงกู้ กูกู้โคกๆอยู่พี่น้อง อ่าจั่งใดก็มารอลุ้นรอชมนำบ่าวต้อง อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวบ่าวต้องก็ขออนุญาต ปักคืนก่อนนะครับเนาะ ไปไปปักคืนนำบ่าวต้องนะครับสูตรดีๆสูตรเด็ดๆลองเอาไปใช้เบิ่งพี่น้องอ่า จั่งใดก็มารอลุ้นรอชมนำบ่าวต้องเด้อ ก่อนอื่นก็ปักคืนก่อนนะพี่น้องนะครับคืนเนาะ โอ้ยฟ้าวฟ้าวพี่น้องฟ้าวนกป่าก็ขันแล้วพี่น้อง ปักแก้มดินแก้มหญ้าไปเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยบุญน่ะไล่คู่หมู่โกกๆอยู่พี่น้อง อืมมาในแม่มาในแม่มาในแม่มาติด ขึ้นมานบ่าวต้องในแม่ โอ้ จั่งใดก็มารอลุ้นรอชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิหมานบ่หมานครับ โอ้ยพี่น้องเสียดายครับ โอ้ยตัวเรียกหนุนคู่ไหมครับพี่น้องตัวเสียงใหญ่ๆไหม โอ้ติดรถไหมพี่น้อง โอ้ยบ่าวต้องก็เสียดายแต่น้องบาด ครับผมก็จัด เสือเลยสวยๆเนาะครับเนาะ แต่ว่าลงมาแพ็คคูพี่น้องแพ็คคู อ่าบ่าวต้องกับปล่อยเพิ่งสักพักเนาะครับเนาะ จังใดหลุดวันนี้บ่ครับพี่น้อง อุ้ย คือมาเสียดายแต่บ้านพี่น้องเอ้ย หลุดได้จังใด ตัวนั้นตัวที่หลุดเนี่ยโอ้ยหนุนคู่ความเลยพี่น้อง โอ้ เสียดายแฮง เอาจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อรุ่นมื้อหลังมาลองเบิ่งว่าสิเพิ่นสิลงบ่ลงเนาะพี่น้องโอ้ยเพิ่นยังยืนที่รีอยู่ปลายไม้พี่น้อง โอ้เสียดายเสียดายพี่น้องเอ้ย